เป็นช็อปเลโก้ใหม่นะคะ สาขา One Bangkok ค่ะรู้สึกว่าวันนี้แฟนๆมา support เยอะมากแล้วหลิงก็รู้สึกว่าพวกคุณเหมือนแบบมีความสุขรอช็อปเปิด แล้วก็มาเลือกมาเล่นเลโก้กัน ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทางทีมเลโก้ด้วยนะคะไทยแลนด์มาเชิญหลิงออมมาทำงานด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นคนที่โตมากับเลโก้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คราวที่เราเคยร่วมงานกับเลโก้แล้วรอบหนึ่งก็ต่อหมดไปแล้วที่เอากลับบ้านไปครั้งนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานเปิดร้านใหม่อีกที่วันแบงคอกนะคะ ก็อยากให้เลโก้เป็นเหมือนแบบศูนย์รวมความสุขของเด็กๆของทุกคนแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
อืม อืม
น้องหลิงออมครับแล้วรู้สึกความทรงจำเราต้องมีอยู่แล้วทุกคนนะฮะเห็นว่าทุกคนก็มีความทรงจำกับเลโก้เห็นทั้งสองสาวเลยขอเล่าสักนิดนึงแชร์ประสบการณ์ดีๆ
อืม ส่วนตัวตอนเด็กๆอ่ะจริงๆพ่อแม่ก็จะชอบซื้อของเล่นให้เล่นส่วนตัวหลิงก็ชอบเป็นคนที่ใช้เวลากับตัวเองหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าลองลงมาจากแบบกินข้าวกับที่บ้านคนมีความสุขบนโต๊ะอาหารก็คงแบบใช้กิจกรรมกับที่บ้านแล้วเลโก้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ครอบครัวเราเป็นเหมือนเวลาที่เรา enjoy spend time ด้วยกัน เวลาต่อจนถึงเวลาต่อเสร็จก็ยังแบบยังคงมีความสุขที่เห็นมันออกมาอย่างนั้นใช่ค่ะ
ของออมเหรอ น่าจะเป็นแบบตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆจำความได้ไปเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมไปเล่นแบบโต๊ะเลโก้อ่ะ
อ่าฮะ
คือเล่นที่บ้านอ่ะ
เออ
เราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เราไม่ได้มีแบบแผ่นรองเหมือนที่ห้างนึกออกไหมเราก็จะแบบไปเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบ เป็นบ่อเลโก้อ่ะที่อยู่บนโต๊ะเอาไม่รู้จะอธิบายยังไง อันนั้นก็คือแบบเหมือน core memory เลยว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบไปเพื่อเล่นเลโก้อะไรประมาณนั้น
จำได้ไหมว่าใช้เวลาต่อนานขนาดไหน
ไม่แต่ถ้าต่ออันใหญ่ๆอ่ะต่อตอนโตคือเพิ่งเอาเซตไอ้นี้ไป Little Night เอ้ยไม่ใช่ Nightmare Before Christmas มันจะเป็นแบบสามชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่อประมาณ2-3 อาทิตย์อยู่อะเพราะว่าเราไม่ได้ต่อทั้งวันนึกออกไหมคะเราก็แบบวันละ2-3 ชั่วโมงวันละ2-3 ชั่วโมงก็ต่อไปเป็นอาทิตย์อะค่ะ
ต่อ
ใหญ่ๆไหม
ชิ้นใหญ่ๆหรอ
เหมือนพี่หลิงมีอันเล็กๆเป็นกระถางดอกไม้ปะ
ส่วนมากเป็นดอกไม้
ใช่
หวานนะเรา
<laughs> เป็นดอกไม้ที่แบบว่าเหมือนดอกกุหลาบที่เห็นเลย ใช่ใช่ค่ะ
เห็นคนไหนบอกต่อแล้วไม่หลับไม่นอนเลยแล้วผลงานเราจะได้เห็นไหมครับแฟนคลับหลิงหรือออม
นี่เลยน้องออมไม่หลับไม่นอนนี้ต้องเป็นน้องออมเลยตอบแบบสนุก
ที่ได้ยินมา
ต่อแบบต่อแล้วหยุดไม่ได้เคยเป็นปะเหมือนแบบต้องรีบทำให้เสร็จอะไรประมาณนั้นนะคะ
มาก
เหมือนตั้ง
แต่ออมไม่แน่ใช่คือออมไม่แน่ใจว่าออมถ่ายลงหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วัน
แล้ววันนี้เล็งชุดไหนเป็นพิเศษ
ที่ฉันเล็งไว้แล้ว Minecraft
ทั้งเซตเลยเหรอ
Enderman
อืม
เป็นตัวในเกมเลย
อ่า
เดี๋ยวเจอแน่วันนี้
จัดไป
จัดไป
พี่หลิงอะจ๊ะ
อืม มีเกมบอยที่เลงไว้แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยค่ะ ใช่
อ่ะโอเคอ่ะให้งั้นฝากให้แบบมาดูมาเที่ยวกันได้
อ้าว
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช็อปใหม่เลโก้เปิดแล้ววันนี้นะคะ ที่ One Bangkok ของให้เลือกเยอะมาก confirm จากคนที่เลือกเลโก้มาสาขานี้ของเยอะมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับเลโก้ไปในทุกวันเลยนะคะ
ก็อยากจะเชิญทุกคน
โอเคเอาพี่หลิงฝากก่อนพี่หลิงฝาก ไม่ใช่พี่จะบอกว่าพี่หลิงฝากหน่อยพี่จะบอกว่าพี่หลิงฝากหน่อย
ฝากแล้ว
เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
ขออีก นิดนิดนึงค่ะก็
ขอเล่า moment ดีๆเห็นบอกว่าออมขอไก่ให้หลิงด้วยบนเวทีขออีกนิดนึงได้ไหมเออแบบ
หมดเลยลูก
ครับผม
ให้มันดูขยี้หน่อยได้ไหมเออประเด็นเนี้ยความมิตรภาพนะเออต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ต่อเลโก้เหรอหมายถึงว่าหลิงกับออมต่อเลโก้ด้วยกันเหรอน้องไก่เหรอ
ไก่
มันเป็น moment ดีๆที่น้องออมต่อเลโก้ไก่ให้กับหลิง แล้วตอนนี้หลิงก็มีไก่ เลโก้ไว้ที่บ้านออมค่ะ
สุดท้ายแล้วปีใหม่จะใกล้จะถึงแล้วฝากให้หลิงออมนะครับอวยพรแฟนคลับแล้วก็พอจะมีอะไร
ใช่ค่ะฝากไว้ฝากไว้
happy ในผลงานของหลิงออมบ้างในปีใหม่
อ๋อปีใหม่เหรอ
ครับ
ก็ปีนี้ปีใหม่ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็ อืม นั่นแหละก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไทยที่แบบมาเที่ยวที่ไทยก็สามารถมาเก็บ จริงๆ LEGO Thailand ก็จะมีเหมือนเขามีจุดเช็คอินด้วยอย่าง
เป็นแลนด์มาร์กในแต่ละสาขา
ใช่อย่างของ One Bangkok ก็จะเป็นรถเข็นผลไม้ก็สามารถมาเช็คอินที่ช็อปเลโก้ได้ ใช่ค่ะ
ในแต่ละสาขาสตรีทฟู้ดก็จะต่างออกไปเป็นแบบให้เราเช็คอินต่างกันไปเรื่อยๆในแต่ละสาขาก็เป็นอะไรที่แบบน่าเก็บสะสมมาเช็คอินอะไรอย่างงี้ได้ค่ะ
ค่ะ
อยากพี่หลิงฝากไหมคะฝาก
ไม่เป็นไร
พี่หลิงฝาก พี่ขอร้องฝากให้พี่เถอะ ฝากให้พี่เถอะขอร้องค่ะ
ค่ะ
เราเล่นฝากหน่อยฝาก
ค่ะก็ ค่ะก็ฝากเลโก้ที่ไทยด้วยนะคะมีหลายสาขาซึ่งวันนี้สาขาเปิดใหม่ล่าสุดอยู่ที่วันแบงคอกนะคะห้ามพลาดค่ะมาเช็คอินมาเช็คอินกันเยอะๆแล้วก็มีของมาใหม่เยอะมากเช่นกันค่ะเชื่อว่าใครที่แบบว่าเป็นแฟนๆเลโก้น่าจะชอบ
จบไปแล้วเนาะสำหรับแฟนคอนสุดยิ่งใหญ่ค่ะเป็นไงบ้างคะเชื่อมทนมากเลยค่ะความสุข
ค่ะ เพิ่มทอนแปลว่าอะไร
ท่วมท้น
แปลว่า
มันล้นนะคะมัน
แปลว่าล้น
อ๋อ
ล้น
ล้นในใจ
อ๋อลอน
เออ
ล้นใน
อ๋อ
อ่า
ใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกโล่งอก โล่งอกโล่งใจ เห็นแฟนๆเห็นแฟนๆแบบว่า happy ก็ดีใจ ใช่ค่ะส่วนตัวรู้สึกว่าเหมือนได้ทำอะไรที่ตัวเอง ไม่เขาเรียกว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ เรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ว่าปีนี้ก็คือหลิงออม Her and Her First Fan Meet ก็ต้องขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนพวกเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับออมก็ จริงๆอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น ความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นความประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับออมอะไรอย่างเงี้ยคือเกิดมาก็ไม่เคยขึ้น
อืม
Impact เหมือนกันครั้งแรกแล้วก็อยากให้มีครั้งต่อไป
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราเชื่อว่าแบบเราตั้งใจเต็มที่แล้วอยากมอบความสุขให้คนไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อย เออ
ตาเลยนะใช่ไหม
เอาอยู่แล้วทุกคอนเสิร์ตดิฉันร้องไห้ตลอดงงมาก
ใครร้องก่อนใครบิว
เออ
แล้วแต่ครั้ง
จังหวะนั้นมันยังไงคะจังหวะนั้นมัน
บางครั้งเจเจก็ร้องไห้ก่อน บางครั้งฉันก็ร้องตามเขา
เออ เขาฟ้องเราร้องก่อนหลีเป็นไง
แบบ เอ อ
เราลองอ๋อคือแฟนคอนครั้งนี้เหมือนเพื่อนเพื่อนมัธยมเพื่อนเพื่อนมหาลัยก็มา support ซึ่งคือปกติเป็น เหมือนเป็นเพื่อนที่รวมตัวกันยากอ่ะไม่ได้เจอกันนานไม่คิดว่าเขาจะมา ก็เลยแบบเหมือนคิดถึงแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่เขามาดูก็เลยร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ได้แบบคิดไม่ถึงเหมือนกัน
คือไม่ได้เจอกันนานหลายปีเลยใช่ไหม
ใช่คือดีใจดีใจมากๆมัธยมตั้งแต่นู่นหลิงย้ายมาใหม่ๆที่ยังพูดไทยไม่ได้เลยค่ะแบบคอยเหมือนช่วยเหลือคอย support หลิงตลอดเลย
เป็นการร้องไห้ต่อ
อืม
พี่เลย
เหตุ
เอาอยู่แล้วเราไม่เป็นคน
ร้องไห้ตาม
sensitive ไง
เห็นพี่ร้องไห้ก็แบบว่าเออมองก็จะร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่หนักไม่ได้ร้องแค่แบบจะร้องเฉยๆซึม
ก็เลยแบบเบรกกัน ซึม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 ก็เลยเบรกกันเบรกกันใช่ค่ะแต่ก็คือตื้นตันพอขึ้นไปจริงๆระหว่างที่กล่าวขอบคุณเหมือนตอนท้ายๆเนาะขอบคุณก็คือแบบว่าโอ้ มันแบบมันมีเหมือนทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็นโปรเจกต์ทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็นทั้งหอรู้สึกว่าความรู้สึกมันตื้นตัน มันมีค่าคือภาพนั้นพลังนั้นมีค่ากับหลิงออมมากๆก็เลยรู้สึกว่าแต่หลิงก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากชอบให้คนอื่นเห็นว่าหลิงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จังหวะนั้นเนาะมันตื้นตันเพราะว่าเราต้องร้องไห้ต่อหน้าคนนับหมื่นนับแสนเลยนะคะ
มันตื้นตัน <laughs> จริงนะในละครเหรอคะเออก็แบบเออแต่ว่า
เป็นไงบ้างคะ
นั่นแหละมันเป็นน้ำตาลแห่งความสุขใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นน้ำตาลแห่งความสุขละกันค่ะ
Impact Arena ที่เราอยู่ข้างล่างกับ Impact Arena ที่เรามองจากข้างบนลงมามันต่างกันเยอะไหมอะความรู้สึกต่างกัน
มันออกมาต่างกันยังไงหรอมันต่างกันนะคือจริงๆหลิงก็เป็นคนที่แบบว่าเพิ่งจะ มาแบบว่ามาดูอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกน่าจะเป็นของซีโนนิวใช่
ๆซีนูนิว
Second Fan ใช่ ก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าไปเหมือนส่งพลังให้เขาอ่ะ ใช่แต่ภาพที่ยืนอยู่บนเวทีอะมันยิ่งใหญ่มากๆ ก็เลยรู้สึกว่า เออมันต่างกันเยอะอยู่นะแต่เราเองอ่ะเราก็ดีใจ
ขอ5 นาที
ที่เราได้ส่งพลังต่อคนที่แบบเหมือน perform อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
คอนนี้ดูเป็นตัวของตัวเองกันมากโดยเฉพาะการเลือกเพลงที่กลายเป็น signature ที่คนพูดถึงกันทั้งสาวอีสานรอรักกับสตรอเบอรี่มรกตอยากให้บอกนิดนึงว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
มันสื่อถึงการเป็นตัวตนเรายังไงในการเราเลือกเพลงที่มันเป็นไวรัล
อ๋อ ก็จริงนะจริง อ่า
คือจริงๆสตรอเบอรี่มรกตอ่ะมันมาโดยบังเอิญเพราะว่าหนูอะ save มันไว้ใน
อืม
playlist ในโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็
อืม
เหมือนวันนั้นอะกำลังขับรถไปทำงานอยู่แล้วก็หุ้ยเพลงนี้ขึ้นมาเรา confirm เพลงไปแล้วด้วยนะบอกว่าพี่ดิว
อืม
ยกหูเลยพี่ดิวคะหนูขอเพลงสตรอเบอรี่มรกตคำแรกที่ได้มาคือมันแปลว่าอะไรออมออมบอกออมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ออมอยากได้เพราะมันแบบเป็นเพลงที่สนุกแล้วออมก็หวังว่าแบบแฟนๆจะได้สนุกไปกับเรา
ไม่รู้ เออ
บางครั้งแบบ
เออ
ร้องไม่ได้แต่มันร้องง่ายอ่ะนึกออกว่าสตรอเบอรี่มรกตอยู่อย่างนั้นอะมันก็
เออเป็นเพลงที่ติดหู
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นจริตน้องออมเลยหลิงว่าเหมาะกับน้องออมมากๆใช่ส่วน
ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะคะ คืออะไรคะ ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะ
ก็
ขอแป๊บนึงครับขอแป๊บนึง
ขอ5 นาทีได้ไหม
ไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง
ที่ประกาศบนเวทีอะค่ะ
อ่ะน้องหลิงกับน้องออมที่ประกาศบนเวทีมันหมายความว่าอะไร
เออ
ประกาศอะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วนะคะ มีสิทธิ์แล้วนะคะ คืออะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วก็คือ ก็ปกติ
ก็ปกติ
มีสิทธิ์แล้วนะหรืออะไร
ปกติคือไม่มีสิทธิ์
ก็ตอนแรกก็ไม่มีสิทธิ์คือเวลาทำอะไรก็ไม่มีสิทธิ์แกคุณไม่มีสิทธิ์
ตอนนี้ก็มีสิทธิ์
หรือว่าจะมีสิทธิ์
อ่า
แล้ว
ก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ใช่
ที่จะครอบครอง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นสาววายนะ
มีแต่ชื่อเพลงไงเออมีสิทธิ์ที่จะครอบครอง
<laughs> หมาย
คุณเป็นสาววาย
หมายถึงว่ามีสิทธิ์ทำอะไรบางอย่าง
อ๋อ
มีสิทธิ์ไปทะเลไหมคะ3 วัน 2 คืน
มีสิทธิ์ ทำไมจะไม่มี
เออ
ก็คือครอบคลุมก่อนว่ามีสิทธิ์แล้วแหละ
สิทธิ์ อ่า
มีสิทธิ์แล้วแหละ
มีสิทธิ์แล้ว
เอ
อ่าพอ
อ่ะ
อ
อ่ะ
แต่เวลาเราจะพูดหรือทำอะไรหรือแบบเล่นแฟนคอนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดเทรนด์เองอันดับหนึ่งด้วยสำหรับแฟนคอนที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ทุกอย่างมันขึ้นเทรนหมดเลยสำหรับคู่เราหลิงออม
รู้ไหมว่าติดเทรนด์เอง
อุ้ยต้อง รู้ก็คือแฟนคลับช่วยกันค่ะก็คือถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะ
เออ
ก็คือคงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะออมว่าแบบ หลายๆอย่างที่ได้มาจนถึงวันนี้ก็คือถ้าก็คือพวกเขาอ่ะมันคือความรักที่พวกเขาให้มีแรง support
อืม ใช่จริงๆไม่ว่า
ที่เราได้รับจากพวกเขามันเยอะมากจริง
เออ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็แบบคอย support แฟนๆก็คอย support ตลอดใช่ก็รู้สึกขอบคุณ
ครับเห็นออมบอกว่าอยากมีครั้งที่สองโอกาสจะเป็นไปได้ไหมคะเพราะว่าแฟนๆก็เรียกร้องนะบางคนก็อาจจะพลาดไป
ถามลิงด้วย
ๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่ง
ปีหน้าปีหน้า
ขอลองไม่
ศักดิ์สิทธิ์
ปีหน้า
ปรึกษาหลิงก่อน
ปีหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอร้อง ขอร้องปรึกษาหลิงก่อน
เจไม่เป็นไร
เจไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้
เจไม่ไหวแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจสาวอีสานรอรักเจก็หมดแรงไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะ
อ่าผม
เฮ้ยหล่นหล่นหล่น